วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่ง เมื่อเช้าอาตมา ก็ได้ พิจารณา ธรรม ส่วนเข้าฌานก็ได้ทำแล้ว ก็มานั่งกำหนด ดูว่า ทำอันใด ที่ไม่ให้เราตกไปใน อกุศลและก็โลกที่ชั่ว ธรรมนั้นจะ นำมาซึ่งความเป็นปกติสุข ก็กลับมา พิจารณา เรื่องศีลเป็นหลัก สีเลนะสุขติงยันติ ศีลทำให้เกิดสุข มันชัดเจน และก็ส่งเราไปจนถึง เป็นเหตุปัจจัยนำไปสู่ พระนิพพาน ฉะนั้นก่อนอื่นต้องแยกชัดเลย นหิธัมโมอธัมโมจะอุโปสมะวิปากิโน เราแยกชัดว่าธรรม และอาธรรม จะมีผลทั้งสองอย่างเหมือนกันไม่ได้ แสดงว่า ระหว่างฝ่ายหนึ่งเรียกว่าอกุศลธรรมที่ก่อให้เกิดบาป ทั้งปวง อีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่ากุศลธรรม ที่ยังให้เกิดความเป็นปกติสุข จนมีคำว่า สุคติภพ ก็ล้วนแต่มาจาก วัดปฏิบัติของตน จะมาไม่สงสัยแต่จะมาชัดเจน ดำขาวนี่ชัดเจน คือโลกสมมติรู้ แต่เราต้อง อยู่ในธรรม พอแยกชัด หนทางบาปเราไม่เดิน ความเพลิดเพลินในกองกรรมที่ชักนำไปสู่ทุกขติเรา ไม่ไป อาตมาจึงว่าคำว่าความขนอง มโนปโกปังรักไขยะมานาซาสังวุตโตสิยา มโนทุจริตังหิตวา พึงควบคุมความขนองทางใจ ข้อแรกพึงสำรวมความคิด ข้อสองพึงละมโนทุจริต นี่ควบคุมหมดเลย เพราะเรามีศีลอยู่แล้ว ได้กายด้วยวาจา และพอทำเข้าไป ด้วยใจเรานั่นแหละ ตั้งตรง สติระลึกชอบ จะมาไม่เข้าข้างความชั่ว มันทำลายเรามานานแล้ว ถ้าเรายัง อ้างความชั่ว เพื่อสิ่งนั้นเพื่อมีสิ่งนั้นเพื่อเป็นสิ่งนั้นเพื่อได้สิ่งนี้เพื่อจะสุขสบาย ก็ยังเน่าอยู่ดี อาตมาจึงเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้า ชัดขึ้นทุกวัน ว่าแท้จริงธรรมะของพระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้เป็นไปเพื่อความสงบสุข และเพื่อความหมดจดจากเครื่องเศร้าหมอง และบาปอกุศล พร้อมทั้งกิเลสน้อยใหญ่ ไม่ใช่เรื่องความรู้อื่นเลย เรื่องกายเรื่องวาจาเรื่องใจนี่แหละ และสุดท้ายก็ให้ละ กายที่ยึดมั่น วาจาที่มั่นหมาย จิตที่ติดอยู่กับภพ ถ้าสามอย่างนี้ละได้ อะไรก็ละได้หมดนั่นแหละ เพราะกรรมเกิดได้สามทางเท่านั้นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เราก็ได้ยินกรรมบทสิบใช่ไหม กายกรรมสามวจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม มันจะเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าออกจากกายวาจาใจแล้วนะ จะต้องเป็นไปเพื่อความรู้ทุกข์ เหตุแห่งทุกข์และความดับของทุกข์ และการดำเนินออก จากทุกข์ก็คือไม่ติดในภพแล้ว แต่มาจึงไม่เห็นอะไรที่จะมีอานิสงส์ยิ่งกว่าจิตที่ผ่องใส ใจที่เบิกบาน และความคิดไม่มีอกุศล หรือเห็นผิด จิตไม่มีอกุศลความคิดไม่เห็นผิด และการกระทำ ก็เป็นไปเพื่อประโยชน์อันไม่ก่อให้เกิดโทษ นี่ไง เดี๋ยววันนี้ก็จะออกธรรมสัญจร พอบรรยายจบฉันเสร็จแล้ว ก็พรุ่งนี้ไม่ได้รับบาตรห้า หก เจ็ด แปด เก้าเดินทางกลับวันที่สิบถึงรับบาตร ตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงวันที่เก้าไม่ได้รับวันที่สิบก็ รับบาตร เพราะว่าสิบเอ็ดก็จะไป ทอดผ้าป่า ร่วมซื้อที่โรงพยาบาลหนองแค อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี เพราะอาตมาตระหนักถึง ประโยชน์ส่วนใหญ่คนส่วนรวม ยิ่งยามเจ็บป่วยไข้ มันต้องมีที่นอนที่นั่ง ที่รักษา พื้นที่ก็คัดแคบประชากรก็เพิ่มขึ้นโรคนับวันก็ มากเหลือเกิน แค่ทุนโควิดนี้ก็ ระวังกันไม่หวาดไม่ไหว และจะจบยังไงก็ยังไม่รู้เลย เกิดจนเป็น โรคประจำถิ่น ถ้ามันไม่หนักหนาก็ ก็ดีไปเหมือนไข้หวัดไปก็เออดี ฉะนั้น เรามีชีวิตอยู่ เราจะอยู่เพื่ออะไร ถ้าอยู่เพื่อปากเพื่อท้องและแก่เจ็บตายเนี่ย โยมว่าต่างกับภูมิสัตว์ไหม เอาเรามาดูภูมิสัตว์สัตว์ก็สืบพันธุ์ได้ สัตว์ก็เลี้ยงลูกได้ ไม่งั้นมันคงตายหมดแล้ว คงไม่สืบทอดมาถึงตอนนี้ เพียงแต่มนุษย์อย่าเข้าไปยุ่งมันอยู่กันได้ ปลาอยู่ในทะเลมีใครไปเลี้ยงไหม มีแต่เอาปลาเนี่ยมาเลี้ยงคน ลองนึกดูมีใครไปเลี้ยงปลาในมหาสมุทรไหม ไม่ต้องเลย ในป่าเนี่ยมีใครไปปลูกต้นไม้ไหม ไม่ต้อง คนอย่าเข้าไปทำลายก็พอแล้ว ใช่ไหมนี่วันวันหนึ่งมนุษย์ ตักตวงธรรมชาติ บ่วงโซ่อาหาร มากจน เป็นความร่ำรวยแล้วไม่ใช่เป็นการยังชีพ ก็ไปคิดจะพิจารณา แต่ก็อย่าหลงนะว่าเรา ดีกว่าภูมิสัตว์ ตรงไหนถ้าแค่สืบพันธุ์สัตว์มันก็สืบพันธุ์ เวลาหมูออกลูกทีก็เรียกเป็นคอก กระต่ายออกลูกทีโอ้โหเป็นสิบตัวแมวเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวเกิด สุนัขออกทีมุกี่ตัวที ใช่ไหม งัวควาย เขาก็อยู่ของเขาอยู่ทุกวัน เขาก็เลี้ยงชีพของเขาได้เลี้ยงลูกเขาได้สืบพันธุ์ได้หากินได้ มีที่อยู่ที่มุงที่บังที่เขาอยู่ตามภาษาของเขาได้ ทำไมจึงถามว่ามีใครเลี้ยงปลาในมหาสมุทรมีไหมไม่มีมันอยู่กับมันได้ มีแต่เราเนี่ยไปล่าเอาเขาขึ้นมา ในทะเลน้อยใหญ่ มีแต่ไปทีก็เอาเบ็ดไปเอาแหไปเอาอวนไป กุ้งหอยปูปลาเนี่ยเราเลี้ยงเลย ไม่มีแต่เขาเลี้ยงเรามากกว่า ใช่ไหม และเราดีกว่าสัตว์ตรงไหนหามาชี้ ยกตัวเองนักยกตัวเองหนาว่าฉันประเสริฐเลิศพริ้งแม่ <laughs> เออ เลิศกว่าคำว่ามนุษย์ผู้มีใจสูง มนุษย์สภูโตมนุษย์ผู้ถึงพร้อมด้วยศีล ใช่ไหม แล้วถ้าเป็นมนุษย์ทุศีลล่ะ มันจะสูงตรงไหน ก็ยังล่ากัน ทำลายกันอยู่ แล้วบอก ภูมิมนุษย์เหรอไม่ใช่เลย ยืนยันว่าไม่ใช่ ลองรักษาศีลให้จริงแล้วจะรู้ พระเถระองคุริมาน ก่อนนั้นก็ มือเปื้อนไปด้วยเลือด ร่างกาย เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด แต่สุดท้าย องคุลิมานก็ทิ้งดาบ ก้มกราบ พระพุทธเจ้า และก็ยอมชดใช้ วิบากผลกรรมที่ตนได้ทำมาทั้งหมด จะโดนอิฐหิน ไม้ จากญาติที่เขาตายจากสามีภรรยา จากพ่อแม่ของเขา จิตมันยอมแล้ว อันนี้จิตของพวกเรายังไม่ยอม บางคนผิดยังไม่ยอมรับผิด และไอ้ที่เลวกว่านั้นคือ ไปโยนความผิดตัวเองให้คนอื่นเขา ไปดูคติธรรมเมื่อวานบอกว่า คนกระทำความผิด น่าละอายนะ แต่คนที่ทำผิดแล้วไม่ยอมรับน่าละอายยิ่งนัก หรือยิ่งกว่า เช่นมนุษย์ไม่รู้เมื่อผิดถูกชั่วดีบาปบุญคุณโทษจะหาความเจริญเนี่ยไม่ได้ ทั้งในชาตินี้แล้วก็ในปรโลกหน้า ทั้งในโลกหน้า อย่าล้อเล่นนะ นึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวหรือ อนาคตก็เหมือนกับคำว่าภพนั่นแหละ ในที่สุดเราก็ต้องมาสู่ บ่วงแห่งกรรม ที่เราทำไว้ ฉะนั้นธรรมและอธรรมจะมีผลสองอย่างเหมือนกันไม่ได้ อาตมาจึงบอกเออ บัดนี้เรา เป็นผู้ให้ ใจเบาเป็นผู้สละ ใจมัน มันสะอาดขึ้นไปอีก จนกว่าเราสละ แม้แต่คำว่าสันดานตัวเองได้หมด สละยากที่สุดในโลกใบนี้ คือสละสันดานตัวเอง เชื่อเปล่า ถ้าไม่เชื่อ ลองด่าดูสิ <laughs> ลองดูถูกดูสิ ลองชี้หน้ายกขาใส่ดูสิ อนุสัยสันดานเก่าศักดิ์ศรีเนี่ยมันมาเต็มเลย กูว่ากูอยู่ดีแล้วมึงยังมาเสือกกูอีกมึงยังมาดูถูกดูแคลนมึงยังมาเหยียบหยามมึงยังมารังแกกูมึงยังเอาอะไรกับกูอีก กูเป็นคนดีแล้วเห็นไหมอหังการว่ามังการเกิดแล้ว ยกตัวกูนะสันดานไม่เปลี่ยนไง ยากตรงที่ว่ามานะเพราะนี่คือสังโยชน์เบื้องสูง มานะ มานะนับ หนึ่งสองสามสี่ธิดานับ ห้าหกเจ็ดคุณพ่อครับ บ้านเรามีแมวกี่ตัวค่ะเอาละมีทั้งครับทั้งค่ะ แต่มาแต่งนอกตำราไปหน่อย ถ้าใครรุ่นตำราก็ได้เรียนมานะมามาใช่ไหม ความถือตัวมานะมีทั้งว่าถือว่าเราดีกว่าเขา หนึ่ง เราถือตัวเราเสมอเขา สอง เราถือตัวว่าเรา สู้เขาไม่ได้ อิติมานะน้อยใจว่า น้อยใจก็เป็นมานะนะ ไม่ใช่ความหลุดพ้น สังโยชน์เบื้องสูงนะใครที่ละมานะ ไม่ได้แล้วอัตตาเราก็ละไม่ลง มาหลงคำชมว่าตนดีอย่างนั้นดีอย่างนี้มาหลงว่าเขาดูถูกเราอย่างนั้นอย่างนี้ แต่มาบอกใช้เสร็จแล้วชีวิตต้องวาง มีทุกอย่างแล้วชีวิตต้องว่างจากความยึดมั่น มันต้องเดินให้ถึงจุดเราจะเข้าถึงสภาวะธรรมที่แท้จริง ถ้าเรายังไม่ถึงตรงนี้เราไม่รู้ความจริงเลย นั่งมโนเหมือนหลายคน ถ้าฉันมีเงินถ้าฉันรวยเดี๋ยวฉันจะทำบุญฉันจะสร้างโบสถ์ฉันจะซื้อที่ฉันจะสร้างโรงพยาบาลฉันจะสร้างโรงเรียนฉันจะแจกคนยากคนจน พูดไปเยอะถ้าฉันมีที่ถนนเส้นนี้ฉันก็จะตัดให้ไปเลย แต่พอมีจริงขึ้นมา ไม่กล้า ที่จะประกาศตนอย่างนี้เลย ลองดูดิถามจิตเรากำหนดจิตเราดูว่าบัดนี้ที่เรามีเรากล้าไหม กล้าใช้ชีวิต ด้วยความไม่ยึดติดไหม ในสิ่งที่มี แล้วละสิ่งที่มีด้วยใจ ที่ไม่ติดในภพ ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้มีบารมีคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว ถ้าห้ามกันถึงว่าเราไม่เคารพกรรม ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยมเป็นหญิงเป็นชายแม้พี่น้องเดียวกัน บารมีคนไม่เท่ากัน ให้เท่ากัน ไม่ได้ มันผิด ผิดฟ้าดิน กรรมคนเรามันทำกันมาคนละแบบและบอกทุกอย่างขีดเส้นใต้ว่าเท่าเท่ากันหมด แสดงว่าเรา ไม่เข้าใจหลัก ที่แท้จริง ของสัจธรรมชีวิตที่เราสั่งสมกันมา อย่าว่าทุกคนเป็นพระพุทธเจ้าได้หรือความปรารถนาพุทธภูมิได้ มีหลายคนมาบอกจะมาบอกผมประสงค์ที่จะ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ผมอธิษฐานพุทธภูมิ ตอนนี้ยังเป็นมีลูกมีเมียอยู่ ตอนนี้ยังเป็นนักปฏิบัติอยู่ หลายคน แต่สำหรับอาตมาต้องบอก ถ้าจิตนี้เคยระลึกอธิษฐานตั้งสัจจะปฏิญาณว่า พึงประสงค์ บำเพ็ญ ในพุทธภูมิแล้วไซ บัดนี้สัจจะวาจานั้นอธิษฐานนั้นขอยุติ ไม่ประสงค์ที่จะบำเพ็ญพุทธภูมิเพราะ ไม่ยินดีในความเกิดแล้ว ไม่ยินดีในทุกข์แล้ว เหตุผลเดียวเท่านั้นหยุดเกิด จึงจะยุติสิ้นสุดแห่งทุกข์ อันนี้คือคำอธิษฐานและสัจจะวาจาที่มีแต่ไม่ได้ผิดสัจจะกับใคร เพียงแต่เราเบื่อหน่ายเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลงแล้ว ไม่ได้หมายความว่าใครก็ตามที่อธิษฐานแล้วจะได้พุทธภูมิทั้งหมด ไม่ใช่ ถึงไม่ถอนคำพูดก็บรรลุไม่ได้ ถ้าบารมีอินทรีย์นั้นไม่แก่กล้าพอ ชั่วโมงไม่เพียงพอ บำเพ็ญด้วยขันติบารมีกว่าสำเร็จบำเพ็ญด้วยวิริยะบารมีกว่าจะสำเร็จบำเพ็ญด้วยปัญญาบารมีกว่าจะสำเร็จ โอ้โห ใช้เวลานานต่างกันเลยนะโดยเฉพาะขันติก็นานไปอีกวิริยะบารมีก็นานปัญญาก็นานเร็วแต่ก็ยังนาน อาตมาจึงขอ ถอน คำอธิษฐาน แต่ไม่ได้หมายว่าเราไม่ ไม่ยินดีในมรรคผลก็เพราะนั่นแหละไม่เห็นความเกิดมีสาระ ไม่อีกชาติเดียวก็ไม่ต้องการ ไม่รู้เกิดเพื่ออะไร เนี่ยเมื่อมีผู้ประสงค์จะเป็นพระเจ้ามีเยอะแยะ แต่ผู้จะเป็นพระพุทธเจ้า จริงๆน่ะ หนึ่งเดียว จึงไม่ใช่ปัญหา ตรงนี้ อาตมารู้สึกได้ว่าอาตมา คงเคยอธิษฐานไว้ พอเวลาจิตมันศรัทธาแล้วมันก็ สุดเหมือนกัน ใจก็เทียมฟ้าเหมือนกัน แต่วันนี้ ต้องการสลายอัตตาตัวตน นี่พูดด้วยสัตย์จริง ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเพื่ออะไรอีก งั้นก็ทำประโยชน์ในชาตินี้ให้ได้เยอะที่สุดที่กำลังสามารถของตนที่จะพึงทำได้ ก็เอาเท่านี้ เป็นแค่แม่ทัพธรรม ของพระพุทธเจ้า ในยุคของพระพุทธสมณะพุทธโคดม จนถึงวันนี้ เอาแค่เป็นแม่ทัพพอ ไม่ต้องเป็นพระพุทธเจ้า สำหรับจิตนี้นะมันมันออกแล้วพอรู้ว่า อย่างนั้นมันต้องเกิดอีก สั่งสมบารมีไปอีก เพราะบารมีของพระพุทธเจ้าต้องเหนือกว่าอรหันต์ทั้งหมด แม้แต่ประสงค์ เอกคัตถะบรรดาอรหันต์ก็ต้องเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านนั้นอีกโอ้โห มันเพิ่ม การบำเพ็ญอีกไม่รู้เท่าไหร่ นั้น ให้จบ ที่ตัวเรา ก็คือการสละละ ขันธสันดาน ความมั่นหมายในรูปนามทั้งหมดทั้งสิ้น สัพเพนารังอภินิเวสายะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น คืนสู่ธรรมชาติโยมเคยดูหนังหุ่นไร่กาใช่ไหม สมัยตมา คู่กับพิภพมัจจุราช ใครถึงฆาตตัดชีวี อ้วนทำบัญชี ใครทำดีให้ขึ้นสวรรค์มีเลขาชื่อสุวรรณ เราไต่มาเรื่อยๆ จนตอนนี้ ละชั่ว สร้างกุศล ขัดเกลาจิตใจตน ละความเป็นตัวตน สำลอกขันธสันดาน ยึดในรูปนาม และก็ละ สันดานที่เรา มีมาทั้งหมดด้วยความเป็นเรา ของเราไม่ว่าโกรธ เกลียด เครียดแค้น รัก ชอบ ยินดีพอใจ ก็เป็นสันดานทั้งนั้น แต่มันเป็นคนละฝ่ายกัน ฝ่ายบาปฝ่ายบุญ เราก็ตกนรกกันมาแล้ว ขึ้นสวรรค์มาแล้วเป็นพรหมก็เป็นแล้วเป็นมนุษย์ก็เป็นแล้ว ที่ไม่เป็นอย่างเดียวคืออรหันต์ ดับภพชาติ บอกให้จบในจิตนี้ให้จบในชาตินี้ ก็คือการสละ สันดานของตัวเองเมื่อเราสละได้ เหลือแค่ทำเกิดตั้งแล้วก็ดับ สมควรเวลานะ